ยินดีต้อนรับสู่ช่องลงทุนหุ้นอเมริกากับคิดบวกครับ เคยสงสัยไหมครับว่า หุ้นที่มันแบบเหมือนโยนเหรียญวัดดวงกันไปเลยเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึก YCBD หรือที่รู้จักกันในชื่อ cbdMD ซึ่งเป็นกรณีศึกษาที่ต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบมากสำหรับการเดิมพันที่ความเสี่ยงสูงปรี๊ดในบริษัทที่กำลังพยายามแบบสุดชีวิต เพื่อจะพลิกฟื้นตัวเองให้ได้ มาดูกันครับว่า ภายใต้ความเสี่ยงที่ดูน่ากลัวเนี่ย มันมีโอกาสซ่อนอยู่จริง ๆ หรือเปล่า โอเคครับ แล้วเพื่อที่จะตัดสินใจให้ได้ว่าการเดิมพันครั้งนี้มันจะคุ้มไหมเนี่ย เราจะมาค่อยๆ แกะรอยกันไปทีละส่วนเลยนะครับ เราจะเริ่มจากการทำความรู้จักธุรกิจของเขาก่อน จากนั้นไปส่องงบการเงินดูสุขภาพที่แท้จริง แล้วมาเปรียบเทียบจุดแข็งจุดอ่อนภายในกัน ต่อด้วยการวิเคราะห์ปัจจัยภายนอก ทั้งความเสี่ยงและโอกาส ก่อนจะไปสรุปปิดท้ายกันเลยครับว่า หุ้นแบบนี้ใครกันแน่ที่เหมาะจะลงสนาม พร้อมแล้วนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยดีกว่า คือการจะเข้าใจความเสี่ยงและโอกาสเนี่ย เราต้องรู้ให้ลึกก่อนครับว่าจริง ๆ แล้ว cbdMD เขาทำธุรกิจอะไรกันแน่ แล้วสินค้าอะไรล่ะ ที่เป็นตัวชูโรงของเขา YCBD หรือ cbdMD เนี่ยนะครับ ก็คือผู้เล่นคนหนึ่งในตลาดสหรัฐอเมริกา ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จากสารสกัดกัญชง หรือที่เรารู้จักกันดีว่า CBD รวมถึงสินค้าเพื่อสุขภาพอื่น ๆ ด้วย ถ้าให้พูดง่าย ๆ เลยก็คือ เขาเนี่ยยืนอยู่ใจกลางของอุตสาหกรรมที่โตเร็วมาก แล้วก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนสูงมากๆ เช่นกันครับ แต่จุดที่ทำให้ YCBD มันน่าสนใจขึ้นมาเลยนะ คือการที่เขาไม่ได้ทำแค่ผลิตภัณฑ์ CBD ทั่วไปไงครับ เขาขยายไปเจาะตลาดสัตว์เลี้ยงด้วยแบรนด์ Paw CBD มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากเห็ดด้วย แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการโดดเข้าไปเล่นในตลาดเครื่องดื่มที่มีสาร THC ผสมอยู่ด้วยแบรนด์ Herbal Oasis ซึ่งนี่แหละครับคือการเดิมพันครั้งใหม่ที่อาจจะเปลี่ยนเกมของบริษัทไปเลยก็ได้ เอาละครับ มาถึงส่วนที่หลายคนรอคอย และเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว นั่นก็คือการผ่าตัดดูสุขภาพทางการเงินของบริษัทกันแบบลึกๆ เพราะอย่างที่รู้กันครับ ตัวเลขไม่เคยโกหก เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับ YCBD บ้าง พอเปิดมาปุ๊บ ก็เจอกับภาพที่น่ากังวลเลยครับ กราฟนี้มันโชว์ชัดเจนเลยว่ารายได้ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 19 ล้านดอลลาร์ ซึ่งลดลงเกือบ 20%จากปีก่อนหน้าเลยนะ เนี่ยแหละครับ คือสัญญาณธงแดงแรกที่เราต้องจับตาดูแบบใกล้ชิดเลย แต่เดี๋ยวก่อน ในข่าวร้ายมันก็ยังมีเรื่องดีซ่อนอยู่นะครับ คือถึงแม้ว่ารายได้จะลดลง แต่บริษัทกลับลดการขาดทุนได้สำเร็จ นี่มันเป็นหลักฐานที่ชัดเจนเลยว่า ทีมผู้บริหารเนี่ยกำลังรัดเข็มขัดกันอย่างหนักเลยนะ คือเขาพยายามคุมค่าใช้จ่าย เพิ่มประสิทธิภาพ ซึ่งถือเป็นสัญญาณบวกท่ามกลางสถานการณ์ที่ท้าทายแบบนี้ครับ และนี่ครับคือจุดที่น่าเป็นห่วงที่สุดแล้ว บริษัทมีเงินสดในมือแค่ 1-2 ล้านดอลลาร์เท่านั้นเองครับ ถ้าให้เปรียบเทียบนะ มันก็เหมือนรถที่น้ำมันใกล้จะหมดแล้ว ไฟเตือนกระพริบอยู่ตลอดเวลา คือถ้าเครื่องยนต์หรือรายได้ยังไม่ติด แล้วยังสร้างเงินสดเข้ามาเพิ่มไม่ได้เนี่ย ก็มีความเสี่ยงสูงมากเลยที่จะไปต่อไม่ไหวครับ ตารางนี้มันเหมือนบทสรุปเลยครับชายพูดสั้นๆเลยนะ YCBD ก็คือหุ้นขนาดจิ๋วหรือ Micro Cap ที่ยังขาดทุนอยู่ ข้อดีก็คือแทบจะไม่มีหนี้สินเลย ซึ่งอันนี้ดีมาก แต่ก็ต้องแลกมากับราคาหุ้นที่เหวี่ยงแบบสุดๆ เลยครับ เหมือนนั่งรถไฟเหาะเลยล่ะ โอเค หลังจากที่เราดูตัวเลขภายนอกกันไปแล้วนะครับ ทีนี้เราลองมามองเข้าไปข้างในองค์กรกันบ้างดีกว่า มาชั่งน้ำหนักกันดูเลยครับว่า ระหว่างสิ่งที่บริษัททำได้ดี กับสิ่งที่ยังคงเป็นปัญหาอยู่เนี่ย ฝั่งไหนมันจะหนักกว่ากัน สไลด์นี้สรุปภาพความขัดแย้งภายในบริษัทได้ชัดเจนมากเลยครับ คือด้านซ้ายเนี่ยเป็นจุดแข็งนะ บริษัทมีอัตรากำไรขั้นต้นที่ดีใช้ได้เลย แล้วโครงสร้างทุนก็ดูดีขึ้นเยอะหลังปรับปรุง แต่ด้านขวาเนี่ยสิครับ คือจุดอ่อนที่คอยฉุดรั้งอยู่ นั่นก็คือรายได้ที่ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เลย แล้วก็ปัญหาสภาพคล่องที่ยังแก้ไม่ตกสักที เมื่อกี้เราดูเรื่องภายในกันไปแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้เราลองมาซูมเอาท์ออกมา ดูสภาพอากาศภายนอกกันบ้างดีกว่าครับ ว่ามันมีพายุความเสี่ยงลูกไหนกำลังก่อตัวอยู่ แล้วมันมีแสงแดดแห่งโอกาสส่องมาทางไหนบ้าง จะเห็นเลยนะครับว่า YCBD เนี่ยเขาทำธุรกิจอยู่บนสมรภูมิที่เดิมพันสูงมากๆเลย ด้านหนึ่งก็มีโอกาสเติบโตแบบมหาศาลจากตลาดเครื่องดื่ม แล้วก็ความเชื่อมั่นของนักลงทุน แต่อีกด้านหนึ่งก็มีความเสี่ยงใหญ่หลวงรออยู่ ทั้งจากคู่แข่งรายใหญ่ แล้วก็กฎระเบียบที่ยังไม่ชัดเจนเอาซะเลย และนี่คือ 3 ความเสี่ยงหลักที่เปรียบเสมือนไฟป่าที่บริษัทต้องรีบดับให้ได้เลยครับ 1 คือการขาดทุนต่อเนื่องที่เผาเงินสดไปเรื่อยๆ 2 คือฐานลูกค้าที่ยังเล็กเกินไปเมื่อเทียบกับคู่แข่ง และ 3 คือกฎระเบียบที่คาดเดายากมาก ซึ่งอาจจะเปลี่ยนทิศทางลมได้ตลอดเวลาเลย เพื่อให้เห็นภาพความเสี่ยงชัดขึ้นไปอีกนะครับ ดูตัวเลขนี้เลย ค่าเบต้าที่สูงกว่า 2 เนี่ย มันแปลว่าหุ้นตัวเนี้ยเปรียบเหมือนรถแข่งที่ไม่มีโช้คอัพเลยครับ คือถ้าตลาดโดยรวมขึ้น 1%หุ้นตัวเนี้ยอาจจะพุ่งไป 2%เลยนะ แต่ถ้าตลาดลง 1%มันก็อาจจะดิ่งลง 2%หรือมากกว่านั้นได้เหมือนกัน มันคือความเสี่ยงที่ต้องแลกมากับโอกาสจริง ๆ ครับ เอาละครับ หลังจากที่เราพิจารณาข้อมูลกันมาแบบรอบด้านแล้ว ก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับว่า แล้วใครกันล่ะ ที่เหมาะจะลงทุนในหุ้นที่มีลักษณะแบบนี้ ผมว่าคำพูดนี้มันสรุปหัวใจของ YCBD ในตอนนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ มันเหมือนบ้านที่โครงสร้างดีขึ้นแล้วนะ แต่ฐานรากยังไม่แข็งแรงพอ มันยังอยู่บนเส้นด้ายบางๆ ที่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าจะเติบโตได้จริง หรือว่าจะพังทลายลงมา สรุปให้เห็นภาพชัดๆ กันไปเลยนะครับ YCBD คือหุ้นที่มีความเสี่ยงระดับสูงสุด 5 ดาวเต็มเลย เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักเก็งกำไรที่เข้าเร็วออกเร็ว หรือคนที่ชอบความตื่นเต้นจากความผันผวน แต่ไม่เหมาะอย่างยิ่งเลยครับสำหรับนักลงทุนระยะยาวที่มองหาความมั่นคง แล้วก็ปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง และถ้าหากใครตัดสินใจว่าจะลองลงสนามกับหุ้นที่เสี่ยงขนาดนี้นะครับ มี 2 อย่างที่เหมือนเป็นอุปกรณ์นิรภัยที่ขาดไม่ได้เด็ดขาดเลย 1. คือการตั้งจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ที่ชัดเจน และ 2. คือต้องจำกัดขนาดการลงทุนให้เล็กเข้าไว้ เพื่อให้แน่ใจว่าถ้าหากเราเดิมพันผิดพลาดขึ้นมา เราจะไม่เจ็บหนักจนเกินไปครับ สุดท้ายนี้คำถามอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่า YCBD เป็นการเดิมพันที่คุ้มค่าหรือไม่ แต่อาจจะอยู่ที่ว่ามันเป็นการเดิมพันที่เหมาะกับสไตล์เราเองหรือเปล่า หลังจากที่ได้เห็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงทั้งหมดแล้วคำตอบนั้นก็มีแต่ตัวเราเองเท่านั้นล่ะค่ะที่จะให้ได้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ